มาจ้าไปเก็บเห็ดมาแล้วนะจ้า นี่ค่ะ ได้หลายคักจ้ะเดี๋ยวบัดนี้ เราเสียมาล้างเนาะค่ะ เอามาล้างแล้วก็เดี๋ยวจะลวกนะคะ จะลวกนะคะ นี่เมนูอะไรดีเนาะเห็ด เห็ดขมยูคานะจ้าเพื่อนๆจ้าเบิ่งมีแต่ดอกงามๆเลยจ้าน้องชมไป หามานะคะมื้อนี้โอ้ย เมื่อยแห้งนะคะเมื่อยแห้งเนาะ เหนื่อยแต่ก็สนุกแล้วก็มีความสุขเด้อนะคะเบิ่งดูได้สองกะละมังนะคะมื้อนี้ ไปหามาได้สองกะละมังนะคะ แล้วน้องชมจะมาทำการล้างเนาะเบิ่งดูมีแต่ดอกแบบอุ้ยงามหลายนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการล้างนะคะแล้วก็จะ ลวกล้างล้างแบบต้มน้ำล้างนะคะ ล้างสดๆจังสีแล้วแบบว่ามันสิทำให้ดอกมันหลุดออกจากขาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะดอกมันจะหลุดหายไปจากขาแบบนี้เนาะ เห็นเขาเจ้าว่าต้อง ต้องลวกแล้วค่อยเอามาล้างอีกทีนึงนะคะเนาะ เดี๋ยวชมจะลวกก่อนนะคะตอนนี้ก็ ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะตั้งน้ำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะลวกเนี่ยค่ะมันจะมันจะหลุดออกจากขาแบบนี้ค่ะ จะมีแต่แบบนี้แล้วก็ขาก็อยู่อีกที่นึงอย่างนี้เนาะ เราก็เลยสิต้องแบบ ลวกก่อนแล้วก็มาล้างอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็ล้างล้างอย่างนี้ไปก่อนเนาะ นิดนิดหน่อยๆนะคะล้างขี้ตมออกล้างใบไม้เศษใบไม้ใบหยางออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปลวกเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ยมื้อนี้นะคะได้สองกะละมังจ้าเพื่อนๆจ้านี่จ้ะ ไปเก็บมาได้สองกะละมังนะคะอุ้ยสะอ่อนแห้งอุ้ยนี่ค่ะ เห็ดขมยูคานะคะเพื่อนๆผู้ใดบ่เคยกินลองนะคะ มันก็จะมีรสชาติขมเนาะค่ะแต่ว่าเฮาแกงแล้วเฮาก็ต้องมี เคล็ดลับนะคะบางคนก็บอกว่าเอาใบฝรั่งเนาะมาต้มใส่นะคะ แต่ว่าสำหรับน้องโฉมเนาะน้องโฉมจะใส่เป็น กล้วยดิบนะคะ จะหั่นกล้วยดิบใส่เนาะเวลาแกงนะคะ จะหั่นกล้วยดิบใส่ด้วยนะคะมันจะช่วยไม่ให้ไม่ให้ขมนะคะไม่ให้ขมเนาะ จะช่วยไม่ให้ขมนะคะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าโอ้ยสะอ่อนแห้งนะคะหลายปีแล้วเนาะ หลายปีแล้วนะคะไม่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะวันนี้ ได้ไปเก็บเห็ดนะคะเบิ่งดูได้มาอุ้ยงามคักจ้าเบิ่งดู สะออนแม่จ้านี่จ้า ไปเก็บ สามคนเนาะค่ะเนาะไปใส่เก็บสามคนเนาะ กะว่าจะไปหน้านี่แหละไปหน้าก็เลยไปแวะป่ายูคานะคะ เห็นเขาเจ้าพากันเก็บอยู่ป่ายูคาอยู่หน้านะคะ เลยว่าเอ้ามันได้ตีมันออกตีสนดอกก็เลยพากันไปเบิ่งเนาะค่ะ พอตะลงปุ๊บอ่าพี่วี่ก็แหกหมานเลยนะคะ ได้มาหนึ่งกลุ่มเนาะ ได้มาหนึ่งกลุ่มเขาก็ขยันเลยที่บาทเนี่ยไว้พากัน ลงหาเห็ดนะคะ และผล ประกอบการเราก็ได้มาเป็น สองกะละมังแบบนี้นะจ๊ะ สะอ่อนแห้งจ้ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยว น้องชมสี ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะ เอากลับไปกินที่ทำงานด้วยเนาะเอากลับไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ จ้า ต้มแล้วก็เดี๋ยวจะแกง แกงแซ่บๆนะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะ